สวัสดีจ้าป้าป้าลุงมาพบก,กับน้องมุกเสียงแจ๊วอีกแล้วเนะจ้าไม่นี้น้องมุกกับแม่กะสีได้ลงวัดเดียดจ้าแต่ขี้หน้าได้นางไง่ัางน้อยกะสองมือเป็นเล้ยน้องมุกชิมือกับแม่ <c oughs> ว้าวเนี่ยเป็น,เป,นเป็นโศกเป็นวาเลยเนาะจ้าพี่น้องนะจ้าสบายดีพี่น้องไม่นี้น้องมุกกับแม่กะโบได้ออกหน้าเลยจ้าเพราะว่า ยังหน้าสามตาซื่อๆแล้วก็ปาให้น้องเพิ่นเฮ็ดเนาะมื้อนี่ยแม่นางไงก็มีโอกาสมาบา้านย่าแล้วก็สิได้พากันไปไหว้พระก่อนเนาะเพราะว่ามีเกี๊ยมะเล่ยังอีกอ่ะซองมือ้อกัคงสิได้กลับหาเอืองงเอ้อนนางยายเอื้อนนางน้อยเนาะเพราะว่าปาเพิ่นอยู่เพื่อนซองให้น้องกับในสามสี่มือนะ,ะอน้องขึ้นหอดเพื่อนยอยไอ้ น้องมุกน้องมุกว่าว่าทาไฟขึ้นหอดือนังหง่กอดเอาเด้อยังเกกมือสิกัปนังอีกเกกสองมือกับสี่เลยกัปแล้วพี่น้องไไปเด้อไปแม่นังเงยผ้าพีฟ้าหนองไปไหวพระธาตุญานนางลาวน้ำกันเลยจ้าเน่นคือบเลนะพระธาตุญานางลาวนอกกับกองสันกองย่างกับตรงข้อถดข้อไฟลายๆเลยจ้าพี่น้องเลยพอมีคุ้มมันเป็นคุ้มเป็นอันนี้ ทางบ้านเนี่ยมันก็ทางกระโปงแผนทางปูยางเนาะคือแมนนางไงทายให้พี่ให้น้องเบิ่งแน่นคลิปก่อนๆเนาะทางมาบานยานางไงคือกะคือกักพี่น้องสวัสดีเจเอสเอสจีนาุกคอนคอนทะเยอกรองใส่ใส่ใส่อันอันคื่อย่งลูกเกี่ยมไปบัดมีอยังแน่มีดอกไม้และกลาบคลไม้กลาบทำไมบอกพี่น้องเเป็นสื่อมาก เาหมาก่อนพี่น้องเวดนะบอกฮะเวดล่ะเวดแล้วเ,เวดแล้วสิหอดท่าขวัดเนี่ยนะจา๊ะพี่น้องแม่นัางใหญ่กะ ก้อนลงไปวัดก้อนสิลงก่อนสิลงวัดสิลงไปผู้ซากะมันสิมีขู่คนแน่เนาะแม่นางใหญ่กะสิใส่แม็กไว้ก่อนในใจพี่น้องเลยเดินตามไปเลยจ้าก้องก็สีม้วนๆในใจพี่น้องเลยแม่นางใหญ่กะน้องมุกกะจับกองไปอยากซีสันๆแม่นางเนี่กะเฮกะด้วยแม่กะ จับมือหนึ่งเนาะกะครับอันนี้มือหนึ่งหานกะเป็นหานเบาวางร้ายเลยจ้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเข้าเจอกับซีโบได้ลงมาขายเนาะขายกับยานไอไอโควิดเพื่อนนี่แหละจ้าพี่น้องเอ้ยอืออ๋อสีอันนัน้นว่าจ้าค่ะน,นอนน้องมุกเพื่อนสีสางอันสางบอลอันชาลาอยู่ในอันวัวถ่านนั่งดาวจ้าพี่น้องแม่นั่งใหญ่ก็บโได้มาแต่หึงเลยเนาะ คพิ่เสเฮ็ดบนอันชลาบนขางบนไหวฐานยานทั้งล่าขอนพี่น้องเอ้ยเนี่ยกำลังเป็นห่างเนาะน้องหมกเฮล็อก้าจาเสียนัน้าจาสีสางใหม่ยังง่้ท่านมุ่งสำจะพี่น้องเลยกองสั่นกองย่างกระถ่งข้อทดข้อไฟลายๆเด้อก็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  สีฝนมันต้กล้าอยู่แต่บ้านเนี่ยก็เลยขึ้นคะขึ้นคะขึ้นเขื่อนเลยจ้าขึ้นคะขึ้นคะเออเขาจะสีมีว่าเขาจะเอาอันนี้มุ่งเนาะใจ้พี่น้องเลยน้องมุกเป็นกระยางไปกอนแม่เใจ้พี่น้องเลยเออแม่นางไงสิไทยบริเวณนั้นทางนอกวัดก่อนเดใจ้พี่น้องเลยกองกามุนเมื่อไหร่ใจพี่น้อง นี่คือพระธาตุยานางล่าเป็นสิ่งซักซิิ์ของอส้นเผาผู้ไทยเฮาทีกาบไหวกันมาแต่มูหฮันอาการนอกจากพี่น้องเลยแต่เก่ากับสบโปเป็นแบบนี้เนอกจาะเอาดินจีก่อนบากไงมากแต่ว่า,าใน่ง่งสองสาปีหลังนี่เขาจะมาบูรณะขึ้นใหม่นอกจากพี่นอ้องก็เลยเห็ดหูบส่งกับขายคือเก่าอยู่แต่ว่ามันมีการทาสีทาสีใหม่นจากพี่น้องเลย เออเพิ่นมีการสร้างอยู่ในนี้อีกเนาะกะับคนกับโบลายเลยจ้าพี่น้องเพราะว่าใครกยานอันโควิดนี่แหละเนาะมาก,กะอันเล็กอันน้อยเอายางน้องมุกย่อดีดีลูกน้องมุกถือหมากใหม่หมากใหม่ซ้ำลจ้าพี่น,อน้องเอลยนะ <laughs> นี่เขาจะเอซอีันเฮ็ดอันนี้ใหม่แล้วจ้าพี่นอ้อง เฮ็ดบอนพักบอนอันนี้วางวานเขาเอืนว่าเปนยังอันก็าิเอืนว่าหแจกว่ามปยังอ่ะพี่น้องกําลังมุ่งเลจ้ะพี่น้องอะไรง่ายก็สิขอทายเข้าไปเบิ่งแต่ละระยะระยะให้เนาะอ่าเฮ็ดใหม่ล่ะเนาะนี่ฮะเออเฮ็ดแต่เฮิงล่ะอ ไม่ยังบ่พ่ออยู่เนาะนสีเอาอยัางมุ่งนี่จ้ะเออสือสังกษีเอานอกคนนี้เฮามันบมมีนะเนาะไฟมีใจพุนใจกุศนน่ะใจรัทาาธาทั้งศาสนาพุทธเฮากะอา่อาซอ,อยกันได้ด้วย้ะพี่น้องเนอะแมน่นางไงกะสิขอเป็นสะพานบุญในการส้างเนะเาะมีเล็กๆน้อยๆก็ซอยกันไป าย,ท,ายา oh my, ท้ายมุดเนาะเจ้านาโอ้บาดเจ้เจอเจับตลอดอา uh <okay. S 2> uh มันถือันนี้นะมันสั่มมาเลยโอ้โเก็จะี๊ะ มา,มาซื้อมากต่ตมซื่อนิมาอย Jamie, lonely, ่างมากไปยอดเข่าหันก้อนะช่ะเออยอดข่าเออยอดเข่าข่าไปจ้ำเพื่อขาปจำเขเพ่เข่าไปจำเ่เตนนหนนแม่กระสิจูดไฟนะจ๊ะจูดไฟจูดทู๊ลูก

มาทางนาพี่นะมาเด้อพี่น้องเอยามาบูชาพระมาบูชาห้านังดาวน้ำหงองงกเลยจ้านี่ก็คือคำหมาบูชาคำไหวพระธาดห้านังดาวเลยจ้า تم اكمال سيبيان เวกัสิได้เอาตโน้นพร้อม<ป>น้องหกเ็นมาเบ่งนอหน่กาคือลายซื้ออ่าการปฏริสังขรณ์ผาถ่าดยานางเล่าขังเทวีน่าจะกะสิมีลายซื้อดังรุมนี่เนาะที่เ่นจะที่เขาเจเ้าเฮ็ดเป็นอ่าเฮ็ดเป็น สวงเป็นสวงไหวให้เพราะว่าเพิ่นสียหายเพิ่นสียหายอ้อมพระธาตุงานนั่งเล่าเลยจ้ะโัดที่เจา้าซ่าท่านนเป็นวัดที่ยังพรท่านใดสมบูรณ์แบบนะจ๊ะพี่น้องเลยกยั่งพระท่านใดศูนย์เอกยังเป็นหางเก่าเลยจ้ะพี่น้อง เป็นทางเป็นอะไรอยู่ยังบุทนาเลยมีการก่อสร้างนอกเห็นตัวเสาต่างก็ดูกระเดือยู่ซื่อๆพี่น้องเลยอ่านี้ได้ซื่ออีกแล้วพี่น้องเลยลานบูซาอ่าภูโฮลีซัดนัทธวงศ์ก่อสร้าง เป็นผู้สมแปลงคีฮาสถานจำนวนเงินสี่หมืนบาทเป็นเนงินขีดดเป็นมาซอยนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่ามันยังเต็ม,มันยังเ่ินหนาดแล้วเต็มมันโมเแล้วเนาะ กับสีบัวไล่เน่เดีอยวจะพี่น้องเไยเพราะว่ามีโควิดเนา <COVID S 1> ะโควิดระบาดโควิดระบาดกับสีบับมีไฟชูมาแน่แล้วก็มันเป็นเขตชน,นบทเนี่จากพี่น้องเลยหนองมุกเพิ่มซอยซื้อตะปูซอยเพิ่นเนาะจะพี่น้องหาสิพันธ์ เออต่อไปวิดีนีเห็่ว่าการัเจ็บยังไงใครไมมีเออทำเห็นกือถามันเก่งเก่งก็ได้น้อใต้ห้เปลี่ยนเปลี่ยนคนม่คุยเยอะเออทีต่อไปอย่างเราเอยหาสิบพัน็มาถไาเซ้อ์ตูปร้อยดาวไดน์งง้มันโค้งมันโค้งมันนี่มันก็ขอลักขาโลต่อไปต่อไปต่อกว่าเ้าคลิปนี้ขอลาฟีลาหน้องไปก่อนเลยจ้า กดไลค์กดแชร์สองนั้ใหญ่นังหน่อยสาวผุ้ยไทยในเด้อจ้าน้องโมกเควนน่ะโมธนาซื้อตะปูซอยสอมแป้งพะธาตุยาทั้งเล้าเนาะเป็น,น,น,นปจำนวนเงินหาสิฟันกีจบ๊ายบายพี่น้อง